สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Ambush ภารกิจฝ่าวงล้อมสงครามเวียดนาม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทหารช่างสุดธรรมดา ต้องใช้ทุกอย่างที่มีตามหาข้อมูลลับสุดยอดของกองทัพที่ได้ถูกทหารเวียดนามขโมยหนีหายไป ซึ่งถ้าเกิดพวกเขาเอามันกลับมาไม่ได้ ก็อาจจะทำให้ทหารอเมริกาตายจากเรื่องนี้อีกเป็นร้อย สุดท้ายแล้วแอคแมนพระเอกของเราจะตามหาข้อมูลลับสุดยอดนี้กลับมาได้หรือไม่ รวมถึงบทสรุปเรื่องราวในสงครามเวียดนามรอบนี้ มันจะลงเอยแบบไหน ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็จะเปิดเรื่องขึ้นมาในยุคสงครามเวียดนามปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ณ ช่วงเวลานี้นายพลดัมมอนที่ได้มีตำแหน่งเป็นถึงผู้บัญชาการกองทัพอากาศ ตัวเขาเองได้เดินทางมายังฐานทัพแห่งหนึ่งในประเทศเวียดนาม ซึ่งในตอนที่มาถึงดัมมอนก็เรียกให้เมราหัวหน้าของที่นี่ให้ออกมาหาเขา และแล้วหลังจากทั้งสองคนได้เจอหน้ากันดัมมอนก็ได้เล่ารายละเอียดของภารกิจที่เป็นการชิงแฟ้มข้อมูลลับมาจากทหารเวียดนามให้กับเมราฟัง และพอเมราได้ฟังรายละเอียดทุกอย่างมาจากปากของดัมมอนแล้ว ตัวเขาเองก็ได้นั่งฮอบินตรงมายังฐานทัพย่อย ที่มีสิบเอกแอคแมนหัวหน้าทหารช่างคนหนึ่งคอยดูแลอยู่ ทันทีที่ได้เห็นเมราผู้ที่มีตำแหน่งสูงมาเยือนแอคแมนก็ไม่รอช้ารีบออกมาต้อนรับเขาทันทีเลยทว่ากลับกันทางฝั่งเมราเขาก็ดูไม่ค่อยสนใจแอคแมนสักเท่าไหร่ เมราเขาเอาแต่ถามว่ามีพัสดุมาส่งหรือไหมแอคแมนก็เลยบอกไปว่าเขาก็อยู่ที่นี่มาทั้งวันแต่มันก็ยังไม่มีอะไรมาส่งเลย พอได้ยินแบบนั้นมันก็เริ่มทำให้เมรามีอารมณ์ขึ้นมา เขาได้ถามย้ำว่าเอ็กแมนเป็นคนดูแลที่นี่จริงๆไหมราวกับว่าเมราเขาไม่ได้เชื่อคำพูดของเอ็กแมนเมื่อกี้ นั่นก็เลยทำให้เพื่อจะยืนยันว่าไม่มีพัสดุอะไรมาส่งเอ็กแมนเขาก็เลยเดินออกมาถามทุกคนในค่ายว่าวันนี้มันมีพัสดุอะไรมาส่งอย่างที่เมราบอกกับเขาไหม และไม่ว่าเอ็กแมนจะเดินไปถามใคร ก็ไม่มีใครสักคนที่รู้ว่ามีพัสดุมาส่งหรือเปล่า แต่แล้วปรากฏว่าในตอนที่เอ็กแมนเขาเดินมาหาเกรซทหารช่างเพื่อนของเขาที่รับหน้าที่คอยคุ้มกันอยู่ ด้านเกรซที่เหมือนจะเจออะไรผิดสังเกตที่นอกค่ายเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบคำถามของเอ็กแมนแถมก็ยังบอกให้เอ็กแมนหมอบลงซะ เพราะว่าเขาเองก็ยังไม่ชัวร์ว่าที่ไอขยับข้างนอกมันคืออะไรทว่าสุดท้ายพอเกรซเขาลองมองไปสักพักเกรซก็ได้ตัดสินใจใช้มีดทำการสะท้อนแสงไปตรงนั้น ไม่กี่อึดใจฝั่งตรงข้ามก็ได้ทำสัญญาณกลับมา พร้อมกับที่สองคนนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาเผยตัวตนตัวเอง ณตอนนี้เกรซกับเอ็กแมนก็เลยรู้แล้ว ว่าชายสองคนตรงหน้าคือทหารอเมริกาที่มาจากอีกค่ายหนึ่งแต่ทว่าด้วยความที่รอบๆค่ายมันก็มีระเบิดถูกวางเอาไว้ทั่ว เกรซก็เลยฝากให้เอ็กแมนเป็นคนไปนำทางโค้ดกับวิกเข้ามาในค่าย ซึ่งต่อมาหลังจากที่ทหารสองคนนี้เข้ามาแล้ว เมราก็ไม่รอช้ารีบเดินมาแนะนำตัวว่าเขาคือผู้บัญชาการ พร้อมกับถามคำถามที่เหมือนจะเป็นคนลับกับทหารสองคนนี้ พอได้ยินโค้ดกับวิกก็ตอบกลับมา เมราเขาก็เลยมั่นใจว่าทหารสองคนตัวหน้าเขา น่าจะเป็นคนส่งพัสดุที่ดัมมอนเคยบอกกับเขาเอาไว้ ซึ่งทางด้านตัวโค้ดเขาก็ได้หยิบพัสดุส่งมาให้กับเมราจริงๆ หลังจากได้ของที่ต้องการมาอยู่ในมือ เมราที่หมดธุระกับทหารที่นี่แล้ว เขาก็เลยบอกให้ทุกคนแยกย้ายไปพักกันซะแต่ทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆมันก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นในค่าย ด้วยความตกใจอย่างเมราก็เลยต้องรีบทิ้งเอกสารเอาไว้ เพื่อจะรีบไปดูว่าเสียงปืนมันมาจากไหน แต่แล้วพอเขาวิ่งตามเสียงปืนมา จนได้เจอว่าเสียงเมื่อกี้มันมาจากทหารที่ชื่อว่าบอยที่น่าจะทำปืนลั่นจากการทำความสะอาดอาวุธเมราที่โกรธจัดเขาก็เลยกระชากคอเสื้อบอยมาต่อว่าไม่หยั้งไม่หนำซ้ำเขาก็ยังทุ่มทหารใหม่คนนี้ลงพื้นไปอย่างแรงโดยที่ไม่สนสักนิดว่าทางฝั่งบอยน่ะหวาดกลัวเขามากแค่ไหนย้อนกลับไปตรงจุดที่เมราเขาทิ้งเอกสารเอาไว้เมื่อกี้เกรทฮิลทหารคนหนึ่งที่สงสัยว่าข้างในมันคืออะไรด้วยความอยากรู้เขาก็เลยจะก้มลงไปเปิดอ่านแต่แล้วจู่ๆทหารที่เป็นคนเอาพัสดุนี้มาส่งเขาก็ได้ชักปืนมาจ่อหัวเกรทวิลจากข้างหลังซึ่งก็ดูเหมือนว่าหมอนี่จะให้เกรทวิลรู้เอาไว้ว่าถ้าเกิดแกเปิดมันอ่านเมื่อไหร่หัวของแกก็จะถูกเขาเป่าทิ้งในทันทีแน่นอนท้ายที่สุดด้วยความโหดของทหารทั้งสองเจ้าตัวพัสดุลับนี้ก็เลยไม่ได้ถูกใครเปิดอ่านคนเดียวที่ได้เห็นก็จะมีแต่เมราที่รับภารกิจต่อมาจากดัมมอนแค่นั้นและต่อมาหลังจากที่เมราได้เอกสารนี้มาอยู่ในมือเขาก็ได้โทรกลับไปบอกกับดัมมอนว่าตอนนี้ทีมแปลเอกสารกำลังเร่งแปลข้อความกันอยู่ทว่าดัมมอนที่อยากรู้ก่อนว่าข้อมูลข้างในมันหน้าตาเป็นยังไงเขาก็เลยวานให้เมราลองดูคร่าวๆแล้วบอกกับเขามาทางฝั่งเมราก็เลยเปิดอ่านพร้อมกับตอบกับดัมมอนว่าข้างในมันมีลักษณะเป็นแผนที่แล้วก็มีรายชื่อบางอย่างอยู่ด้วยดัมมอนเขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นแผนที่แล้วก็แผนในการปฏิบัติการที่คงระบุรายชื่อของคนที่เกี่ยวข้องมาด้วยจากคำพูดของดัมมอนดูเหมือนว่าพัสดุชิ้นนี้มันจะสำคัญมากๆขนาดที่ว่าดัมมอนอยากให้เมราเอากลับมาให้เขาให้เร็วที่สุดซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นทางกลุ่มทหารช่างที่เป็นเพื่อนกันก็มานั่งคุยโดยทุกคนก็ได้ถามกับเกรทฮิลที่เห็นไปว่าข้างในมันคืออะไรทำไมเจ้าสองคนนั้นกับเมราถึงให้ความสำคัญขนาดนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าเกรทฮิลเขาจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากนักเขาเห็นแค่ว่าตัวเอกสารมันเป็นภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาอังกฤษอย่างละครึ่งแต่ละคนก็ได้เดากันไปต่างๆนานาว่าเอกสารนี้มันคืออะไรกันแน่ซึ่งถัดมาในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นในระหว่างที่ทหารทุกคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในเต็นท์จู่ๆมันก็ได้มีทหารเวียดนามจากไหนไม่รู้บุกเข้ามาโจมตีค่ายที่คแมนเขาดูแลอยู่และก็ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้จะยกขยงกันมาอยู่ไม่น้อยเพราะว่าในการโจมตีชุดแรกพวกมันก็ทั้งสาดกระสุนทั้งระเบิดเข้ามาอย่างไม่ยั้งเรียกได้เลยว่าตอนนี้ค่ายของแอคแมนก็ถูกโจมตีจนเละไม่เป็นท่าไปแล้วมิหนำซ้ำตัวแอคแมนที่โคตรจะซวยเขาก็ยังถูกแรงระเบิดของฝั่งศัตรูเล่นงานจนปลิวไปไกลทว่าก็ยังโชคดีที่ตัวเขาเองไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันที่พระเอกของเราจะได้พักหายใจหายคอกันเลยเมราก็ได้เดินถือปืนเข้ามาสั่งเขาซึ่งเมราก็ได้บอกให้ลุกขึ้นมาเตรียมสู้สวนกลับกันได้แล้วทหารแต่ละคนที่ตอนแรกกำลังงงกันอยู่พอได้รับคำสั่งจากเมราทุกๆคนก็ได้ลุกขึ้นมาจับปืนยิงสวนทหารเวียดนามกลับไปบ้างและแล้วสุดท้ายด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มากกว่ารวมถึงพวกเขาก็ยังมีการนำของเมราที่น่าจะมีประสบการณ์ในการสู้รบมากพอสมควรท้ายที่สุดพวกเขาก็เลยสามารถดันในทหารเวียดนามล่าถอยกลับไปได้ทว่าถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแต่ในตอนที่เมราเขากลับมาดูเอกสารที่ถูกแปลเอาไว้ปรากฏว่าเอกสารชุดสำคัญของดัมมอนมันก็หายไปแล้วเมราที่ถึงแม้จะไม่อยากทำแต่เขาก็ต้องจำใจโทรกลับไปรายงานให้กับดัมมอนรู้หลังจากได้รู้ว่าของสำคัญหายไปดัมมอนก็เลยต่อว่าเมรามายกใหญ่ทางด้านเมราก็เลยแย้งว่าถ้าเกิดเมื่อกี้เขามีทหารที่ยิงปืนต่อสู้ได้พัสดุสำคัญก็คงจะไม่หายและก็คงจะไม่มีคนบาดเจ็บมากขนาดนี้พอถูกพูดสวนกลับมาดัมมอนเขาก็เลยเปลี่ยนเรื่องไปถามว่าศัตรูมาจากไหนฝั่งเมราก็เลยอธิบายว่าเจ้าพวกนั้นน่ะรวดเร็วแข็งแกร่งแถมก็ยังตัดสินใจได้เฉียบคมดูไม่เกรงกลัวความตายสักนิดต่างจากฝั่งเขาที่มีลูกน้องเป็นแค่ทหารช่างธรรมดาเท่านั้นเพื่อจะหาทางเอาข้อมูลกลับมา ดัมมอนก็เลยบอกว่าเขาจะส่งคนที่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ไปช่วยเพราะว่ายังไงตอนนี้เรื่องมันก็บานปลายกลายเป็นสงครามขนาดย่อมไปแล้วซึ่งต่อมาระหว่างที่เมรากำลังไปปรึกษากับเอ็กแมนเนื่องจากเอ็กแมนเขาก็เป็นคนเดียวที่รู้เส้นทางในแถบนี้เป็นอย่างดีระหว่างนั้นเองคนที่ดัมมอนจะส่งให้มาจัดการเรื่องนี้ก็ได้นั่งฮอบินมาถึงและเขาคนนี้ก็คือพันโทมิลเลอร์ที่ได้มาถึงพร้อมกับสุนัขดมกลิ่นคู่ใจพอมาถึงมิลเลอร์ก็ไม่รอช้ารีบถามว่าเมื่อกี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างทางฝั่งเอ็กแมนกับเมราก็เลยเล่าทุกอย่างพร้อมกับอธิบายให้ฟังรวมถึงพวกเขาก็บอกไปด้วยว่าศัตรูล่าถอยกันไปทางไหนหลังจากได้รู้เรื่องมิลเลอร์ก็เริ่มใช้สุนัขดมกลิ่นของเขาตามแกะรอยทันทีไม่หนำซ้ำมิลเลอร์ก็ยังแบ่งกองกำลังไปสามกลุ่มเพื่อให้กระจายกำลังออกตามไล่ล่าทหารเวียดนามที่เพิ่งจะหนีกันไปเมื่อกี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าการแกะรอยของมิลเลอร์มันจะมาถูกทางแล้วเพราะว่าในระหว่างการค้นหาทหารเวียดนามจู่ๆมันก็ได้มีทหารเวียดนามจำนวนหนึ่งที่ซุ่มรออยู่ลุกขึ้นมายิงโจมตีใส่พวกเขาทว่าก็ยังโชคดีที่กองกำลังของมิลเลอร์สามารถจัดการกับทหารเวียดนามพวกนี้ไปได้นั่นก็เลยทำให้ไม่นานนักมิลเลอร์ก็ได้ตามแกะรอยจนมาเจออุโมงค์ใต้ดินของทหารเวียดนามตอนนี้มิลเลอร์ก็เลยอธิบายให้กับทุกคนเข้าใจว่าพวกเรากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่โคตรอันตรายเจ้าพวกนี้มันถูกฝึกมาเป็นอย่างดีไม่มีความกลัวตายและก็คงจะไม่เห็นใจศัตรูที่ต้องเผชิญหน้าสักนิดอีกทั้งพวกมันก็ยังกบดานกันอยู่ใต้ดินในพื้นที่ที่พวกเราไม่รู้อะไรเลยหมายความว่าไอการลงไปเผชิญหน้ากับพวกมันข้างล่างมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะอันตรายมากๆซึ่งก่อนจะทำแบบนั้นมิลเลอร์ก็สั่งให้ลูกน้องโทรกลับไปแจ้งให้เมรารู้เรื่องนี้เอาไว้หลังจากได้รู้เรื่องเมราก็เลยรีบแจ้งให้กับดัมมอนรู้ต่อพร้อมกับเขาก็ได้บอกไปด้วยว่ามิลเลอร์จะลงไปตรวจสอบข้างล่างซึ่งมิลเลอร์ก็จะทำแผนที่พร้อมกับตามหาพัสดุไปด้วยหลังจากได้ฟังเรื่องแผนทั้งหมดดัมมอนเขาก็ได้ถามถึงหน่วยของคอมฟอร์ตทหารอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาได้ส่งมาช่วยเมราด้านเมราก็เลยบอกไปว่าตอนนี้คอมฟอร์ตมาถึงแล้วดัมมอนเขาก็เลยให้เวลาเมราจัดการกับเรื่องนี้สองชั่วโมงรวมถึงเขาก็ห้ามลงมือเองเพราะว่าดัมมอนก็ต้องการคนที่คอยรายงานเรื่องนี้ให้กับเขารู้ตลอดเวลาในที่สุดพอเมราไม่สามารถไปร่วมภารกิจได้ฝั่งมิลเลอร์เขาก็เลยคุยเรื่องรายละเอียดภารกิจกับทหารที่เหลือโดยที่ตัวเขาเองก็มีแผนที่จะแบ่งทหารออกเป็นคู่แล้วพอลงไปแต่ละคู่ก็จะแยกกันตรวจสอบอุโมงค์เพื่อจะตามหาดูว่าเอกสารลับที่ถูกขโมยไปมันถูกซ่อนเอาไว้ตรงไหนรวมถึงพวกเขาก็จะคอยจดจำเส้นทางในอุโมงค์เพื่อทำแผนที่ไปด้วยและแล้วหลังจากที่คุยเรื่องแผนกันเสร็จเอ็กซ์แมนพระเอกของเราก็รับหน้าที่ลงมาในอุโมงค์เป็นคนแรกซึ่งพอเอ็กซ์แมนเขาตรวจสอบดูแล้วว่าทางลงมันปลอดภัยเหล่าบรรดาทหารที่เหลือก็ได้ปีนบันไดตามเขาลงมาจนกระทั่งพอลงกันมาหมดคอมฟอร์ตเขาก็รับหน้าที่วางระเบิดไว้บนปากอุโมงค์เพื่อถ้าเกิดว่ามีอะไรตามพวกเขาขึ้นมาในตอนที่หนีกันขึ้นมาหมดแล้วหน่วยของมิลเลอร์ก็จะระเบิดปากอุโมงค์ทิ้งไปเลยตัดภาพลงมาข้างล่างหลังจากที่ได้ออกสำรวจอุโมงค์กันมาสักพักในที่สุดพอเอ็กซ์แมนเขามาเจอทางแยกตัวเขาเองก็ได้สั่งให้ลูกทีมที่เหลือกระจายกันออกไปโดยที่เขาก็ได้แบ่งให้เกรซฮิลกับเนวินไปกับโคลส่วนคนที่เหลือก็จะอยู่กับเขาแยกกันไปตรวจสอบคนละทางและถ้าเกิดออกไปตรวจสอบดูแล้วบังเอิญไปเจอเส้นทางที่มาดูสุ่มเสี่ยงเกินไปเอ็กซ์แมนก็บอกให้ทุกคนกลับมาเจอกันตรงนี้สุดท้ายพอคุยกันจบทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทางแต่แล้วปรากฏว่ายังไม่ทันจะไปไหนได้ไกล ทหารที่อยู่กับเอ็กแมนคนหนึ่งก็ดันโชคร้ายเดินไปเตะกับสายกับดักจนทำให้มีแมงป่องจำนวนมากออกมาต่อยเขาเอ็กแมนที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีเขาก็เลยบอกกับทหารคนนี้ว่าถ้าเกิดพวกเราเจอทางออกเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะรีบส่งนายขึ้นไปรักษาตัวข้างบนก่อนเลยยังไงตอนนี้นายก็ลุกขึ้นยืนแล้วไปกับพวกเราก่อนดีกว่าตัดภาพสลับกลับไปทางฝั่งของโคโดยทางด้านโคเขาเองก็ได้เดินมาเจอกับทางแยกและด้วยความที่โคเขาก็ดูรีบร้อนมากๆในตอนที่เขาเลือกเดินไปทางขวาเกรทฮิลที่ตามมาทีหลังก็เลยไม่รู้ว่าโคไปทางไหนฝั่งของเกรทฮิลเขาก็เลยเลือกเดินไปทางซ้ายโดยทั้งสองคนก็ได้ทิ้งเนวินที่นั่งวาดแผนที่เอาไว้ข้างหลังแต่แล้วไม่นานนักปรากฏว่าเกรทฮิลก็ดันดวงซวยเพราะว่าในตอนที่เกรทฮิลเขาเผลอคิดไปว่าข้างหน้ามันคือทางออกจริงๆแล้วมันกลับเป็นกับดักที่ทหารเวียดนามได้สร้างเอาไว้นั่นก็เลยทำให้ในตอนที่เกรทฮิลเขาเดินไปตรงนั้นตัวเขาเองก็ได้พลัดตกลงมาในหลุมที่ข้างล่างมันมีแต่ไม้ไผ่โคตรจะแหลมถูกปักเอาไว้เต็มไปหมดซึ่งกว่าที่โคกับเนวินจะตามมาเจอมันก็ไม่ทันเวลาเอาซะแล้วทว่าถึงแม้จะต้องมาเห็นเพื่อนถูกเสียบตายต่อหน้าต่อตาพวกเขาทั้งสองคนก็ยังคงต้องเดินหน้าภารกิจต่อไปและแล้วในตอนที่โคกับเนวินเขาเลือกเดินมาอีกฝั่งหนึ่งทั้งคู่ก็ดันบังเอิญเดินมาเจอเข้ากับโรงนอนของทหารเวียดนามพอเห็นแบบนั้นโคก็เลยเปิดฉากยิงใส่ทหารเวียดนามก่อนเลยแต่แล้วสุดท้ายถึงแม้ว่าโคจะสามารถจัดการกับทหารเวียดนามตรงนี้ไปจะหมดด้วยจำนวนที่มันเยอะกว่ามากเขาเองก็ถูกยิงจนบาดเจ็บเหมือนกันมีหนำซ้ำในตอนที่โคเรียกให้เนวินมาหาเอกสารดูเหมือนว่าในห้องนี้มันก็ไม่ได้มีเอกสารที่เมราต้องการถูกเก็บเอาไว้มีหนำซ้ำไม่นานกำลังเสริมของทหารเวียดนามก็คงจะมาถึงในเมื่อไม่เจออะไรโคก็เลยบอกให้เนวินรีบหนีไปซะเนื่องจากเขาเองก็รู้ตัวดีว่าเขาคงหนีไปไหนไม่รอดแล้วระหว่างที่เนวินกำลังหนีออกไปข้างนอกโคเขาก็เลยตั้งใจจะใช้แรงที่เหลือยื้อเวลาเอาไว้ให้ซึ่งในตอนแรกเนวินเขาก็ไม่อยากจะทิ้งโคไว้ตรงนี้แต่ถ้าเกิดตัวเขาอยู่ด้วยยังไงก็ต้องตายสองไม่มีใครรอดอยู่แล้วสุดท้ายเนวินก็เลยเลือกหนีออกมาตามคำขอของโคจนกระทั่งในตอนที่กำลังเสริมของทหารเวียดนามมาถึงโคที่ใช้ทุกอย่างยื้ออย่างสุดชีวิตเขาก็ได้ถูกทหารเวียดนามยิงจัดการจนตายลงไปจนได้ตัดกลับมาที่ฝั่งของเอ็กแมนพวกเขาเองก็เดินมาเจอจุดที่เหมือนจะเป็นห้องพักของทหารเวียดนามเหมือนกันทว่าพอทั้งสามคนลองค้นดูแล้วพวกเขาก็ไม่เจอเอกสารของเมราเลยบวกกับที่ระหว่างนั้นมันก็มีทหารเวียดนามคนหนึ่งเดินหลุดมาตัวบอยกับเกรซที่วิตกกังวลมากเกินไปทั้งสองคนก็เลยกระหน่ำยิงไปใส่ทหารเวียดนามคนนั้นอย่างไม่ยั้งมือท้ายที่สุดเอ็กแมนที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีเขาก็เลยตั้งใจจะพาเพื่อนที่เหลือออกมาจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดซึ่งถัดมาพอทีมของเอ็กแมนเดินหน้ากันต่อไปเรื่อยๆไม่นานนักพวกเขาก็ได้มาเจอเข้ากับห้องอีกห้องหนึ่งแต่ก็ดูเหมือนว่าห้องห้องนี้มันจะเป็นทางตันที่ไม่ได้ใช้มานานมากแล้วและจากสภาพพวกมันก็คงจะไม่ได้เอาเอกสารลับมาเก็บเอาไว้ที่นี่หรอกซึ่งระหว่างที่ทุกคนกำลังงงแล้วก็เครียดเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงจุดไหนจู่ๆเนวินที่วิ่งหนีมาก็ได้มาเจอเข้ากับพวกเขาเนวินก็เลยบอกกับเอ็กแมนไปว่าตอนนี้โคกับเกรทฮิลน่ะตายไปแล้วแถมข้างหลังเขาก็ยังมีทหารเวียดนามตามมาอีกเป็นขโยงถ้าไม่รีบออกไปให้เร็วที่สุดพวกเราไม่รอดกันสักคนแน่แต่แล้วในตอนท้ายก็ถือว่าโชคยังเข้าข้างพวกเขาเพราะว่าในตอนที่เอ็กแมนพาเพื่อนที่เหลือคลานออกมาตามช่องแคบๆปรากฏว่าที่ปลายทางพระเอกของเราก็ได้มองเห็นแสงที่มันลอดลงมาเอ็กแมนก็เลยมั่นใจ ว่าข้างหน้ามันต้องเป็นทางออกแน่ๆพอรู้แบบนั้นตัวเขาเองก็เลยคลานจนมาถึงทางออกทว่าที่ข้างบนมันก็มีทหารเวียดนามสองคนเฝ้ายามอยู่พอดีเอ็กแมนก็เลยอาศัยจังหวะที่มันเปิดประตูเช็คดูใช้ปืนพกในมือยิงจัดการกับทหารเวียดนามไปคนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งก็ได้มิลเลอร์ที่อยู่ข้างบนเป็นคนช่วยจัดการให้สุดท้ายแล้วเอ็กแมนเขาก็เลยสามารถพาเพื่อนที่เหลือขึ้นมาข้างบนได้อย่างปลอดภัยและในตอนนี้หลังจากที่ทหารทั้งหมดได้มารวมตัวกันมิลเลอร์ที่เห็นว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเพราะว่าพวกเขาเองก็มีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้อยู่เยอะมิลเลอร์เขาก็เลยตัดสินใจให้พาคนเจ็บกลับไปที่ค่ายก่อนส่วนทางด้านเอ็กแมนเขาก็ได้ยื่นแผนที่ที่วาดมาเมื่อกี้ให้กับมิลเลอร์ไปรวมถึงทีมที่เหลือก็ได้ยื่นเอกสารที่หยิบติดมือมาด้วยให้กับมิลเลอร์ดูทว่าหลังจากตรวจสอบมิลเลอร์ก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่เอกสารที่เมร่ากำลังตามหายังไม่ทันจะได้พักมิลเลอร์ก็ได้สั่งให้ทีมของเอ็กแมนลงไปใหม่เนื่องจากทางฝั่งเมร่าเขาก็ได้เวลาทำภารกิจมาจากดัมมอนแค่สองชั่วโมงเท่านั้นทว่าก็ยังดีในตอนที่เอ็กแมนลงมาถึงข้างล่างพวกเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับหน่วยของคอมฟอร์ตที่ลงมาข้างล่างเหมือนกันถึงแม้เอ็กแมนจะไม่เข้าใจว่าคอมฟอร์ตลงมาทำไมเพราะว่าอันที่จริงแล้วหน้าที่ของคอมฟอร์ตคือเขาต้องคอยคุ้มกันอยู่ข้างบนแต่ยังไงซะไอการมีคนลงมาเพิ่มข้างล่างมันก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับพวกเขามากกว่าพอเคลียร์กันจบทั้งสองฝ่ายก็เลยเริ่มออกสำรวจอุโมงค์กันต่อแต่ปรากฏว่าฝั่งคอมฟอร์ตตัวเขาที่รู้ว่าหน่วยของเอ็กแมนเป็นแค่ทหารช่างธรรมดาเท่านั้นพอลูกน้องของเอ็กแมนมาบอกว่าข้างหลังไม่มีอะไรเลยเขาก็ได้สั่งให้พวกของเอ็กแมนคอยเฝ้าทางแยกเอาไว้ส่วนตัวเขากับคนที่เหลือก็จะรับหน้าที่เข้าไปตรวจสอบข้างในเองแต่แล้วยังไม่ทันจะตรวจสอบกันไปไหนได้ไกลหน่วยของคอมฟอร์ตก็ได้ถูกทหารเวียดนามลอบมาโจมตีจากข้างหลังชนิดที่ว่าถึงแม้คอมฟอร์ตจะใช้ปืนไฟยิงสู้กับคนนั้นท้ายที่สุดมันก็เหลือแค่เขาคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้เรียกได้เลยว่าเหตุการณ์ข้างล่างนี้มันชุลมุนวุ่นวายสุดๆไปเลยส่วนทางฝั่งทีมของเอ็กแมนหลังจากพวกเขาแยกไปตรวจสอบอีกทางหนึ่งปรากฏว่าพวกเขาก็ได้มาเจอห้องรักษาตัวของทหารเวียดนามเนวินกับเกรทที่ยังคงแค้นจากการที่เพื่อนถูกฆ่าตายพวกเขาก็เลยตั้งใจจะมาระบายอารมณ์กับทหารเวียดนามที่นอนเจ็บอยู่ทว่าเอ็กแมนเพศของเราที่เห็นว่ามันไม่ถูกก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้จากคำห้ามของเอ็กแมนสองคนนั้นก็เลยไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้พร้อมกับที่ทั้งสี่คนก็ได้หันมาหาเอกสารกันต่อแต่แล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังช่วยกันหาเอกสารอย่างร้อนรนทั้งฝั่งคอมฟอร์ตที่ยังคงถูกทหารเวียดนามตามล่ามาไม่เลิกในท้ายที่สุดเขาเองที่ไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วก็ได้ถูกทหารเวียดนามยิงจัดการแถมด้วยความที่เขาก็พกถังน้ำมันที่เป็นเชื้อเพลิงของปืนไฟมาด้วยพอตัวถังมาถูกยิงคอมฟอร์ตก็เลยถูกไฟของปืนเผาร่างจนเกรียมและในจังหวะที่คอมฟอร์ตก็ถูกจัดการไปอีกคนหนึ่งทางด้านเนวินที่กำลังหาเอกสารแล้วก็บ่นพึมพำไปเรื่อยในจังหวะนั้นเองจู่ๆมันก็มีระเบิดจากไหนไม่รู้หล่นลงมาตรงหน้าเขาเนวินที่ตั้งตัวไม่ทันเขาก็เลยถูกแรงระเบิดอัดไปเต็มๆซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนวินก็เลยกลายเป็นคนหนึ่งที่ถูกฆ่าตายลงไปส่วนทางฝั่งของเอ็กแมนกับบอยที่ไม่ได้เป็นอะไรมากทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันลากเกรทที่บาดเจ็บออกมาอย่างทุลักทุเลแต่ยังไงซะถึงแม้จะรอดกันมาได้ตอนนี้ตัวเกรทก็บาดเจ็บส่วนบอยก็หลอนจนทำอะไรไม่ถูกคนเดียวที่ยังพอมีสติก็จะมีแต่เอ็กแมนเพศของเราเท่านั้นตัวเอ็กแมนค่อยๆคิดดูว่าจากไอเรื่องเมื่อกี้นี้มันได้มีระเบิดตกลงมาตรงหน้าพวกเขา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าบนหัวพวกเขามันน่าจะมีรูอะไรบางอย่างอยู่ ไม่แน่อุโมงค์ของทหารเวียดนามมันอาจจะมีหลายชั้นก็ได้ ก่อนที่ทหารเวียดนามที่เหลือจะตามมาเจอพวกเขา เอ็กแมนเขาก็ได้ตัดสินใจจะพาเกรซหนีออกไปข้างนอก โดยที่ตัวเขาเองก็จะไม่สนเรื่องเอกสารหาเหวอะไรแล้ว แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังตามหาทางออก พวกเอ็กแมนก็ดันดวงซวยไปเจอกับทหารเวียดนาม ตัวของเอ็กแมนกับเกรซที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอม ทั้งคู่ก็เลยต้องช่วยกันหาทางรับมือกับทหารเวียดนาม จะหันไปพึ่งบอยก็ไม่ได้ เพราะว่าหมอนั่นก็สติหลุดไปแล้วด้วย ในเมื่อก็เหลือกันแค่นี้ ทั้งสองคนก็เลยใช้ทุกอย่างที่มีพยายามสู้กันอย่างสุดชีวิตทว่าสุดท้ายแล้วเกรซที่บาดเจ็บอยู่ก็ได้ถูกยิงซ้ำเข้าไปอีก ไม่นานนักเกรซที่ทนบาดแผลไม่ไหวเขาก็เลยตายลงไปอีกคนหนึ่งเอ็กแมนที่ต้องมาทนดูเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเขาก็เลยเสียใจมากๆทว่าในตอนที่เอ็กแมนกำลังเสียใจอยู่นั้นบอยก็ได้บอกกับเขาว่าถ้าเกิดพวกเราเดินหน้าหาเอกสารลับกันต่อ ถ้าเกิดเจอมันขึ้นมา ทุกคนที่ต้องตายอยู่ในอุโมงค์ข้างล่าง การตายแล้วก็การเสียสละของพวกเขาก็คงจะไม่เสียเปล่า พอได้ยินแบบนั้นถึงแม้เอ็กแมนจะลังเลอยู่เหมือนกัน แต่เขาเองก็เห็นด้วยเอ็กแมนกับบอยก็เลยตัดสินใจเดินหน้ากันต่อ และด้วยความที่ทางข้างหน้ามันก็เล็ก เพราะว่ามันก็เหมือนจะเป็นแค่ช่องระบายอากาศเท่านั้นทางฝั่งบอยที่เหมือนจะตัวเล็กมากกว่าเอ็กแมนพระเอกของเราก็ได้สั่งให้หมอนี่คลานนำหน้าไปก่อน ส่วนตัวเขาเองที่ตามไปทีหลังก็จะคอยคุ้มกันให้ และถัดมาหลังจากที่คลานกันมาเรื่อยๆ ในที่สุดเอ็กแมนกับบอยก็ได้คลานมาเจอเข้ากับคลังอาวุธของทหารเวียดนาม รวมถึงที่ห้องข้างๆ มันก็ยังเป็นห้องปั่นไฟ ที่ได้มีเอกสารลับของเมร่าวางอยู่ในนั้น ก่อนที่ทั้งคู่จะไปเอาเอกสารลับในห้องปั่นไฟ เอ็กแมนกับบอยก็เลือกจะลงไปในห้องคลังอาวุธก่อน เนื่องจากก่อนหน้านี้กระสุนของพวกเขามันก็หมดไปแล้ว ถ้าเกิดได้ปืนหรือว่ากระสุนมาเพิ่มมันก็คงจะดีไม่ใช่น้อย แต่ทว่าในจังหวะที่ทั้งสองคนเข้ามา มันก็ดันมีทหารเวียดนามเดินเข้ามาด้วยพอดี และพอมานั่นมันเห็นทหารศัตรูที่แอบอยู่ข้างใน ทหารเวียดนามคนนี้ก็จะพยายามใช้มีดในมือเข้ามาฆ่าเอ็กแมน ทางฝั่งเอ็กแมนก็เลยต้องพยายามยื้อยุดฉุดกระชากกับหมอนี่เอาไว้ ซึ่งระหว่างที่พระเอกของเรากำลังรับมือกับทหารเวียดนามตรงหน้า เอ็กแมนก็ได้ตะโกนบอกให้บอยไปเอาเอกสารมาทว่าพอบอยวิ่งไปดู ปรากฏว่าข้างในเอกสารมันก็หายไปแล้ว ซึ่งก็ยังโชคดีที่ภายในห้องนี้มันมีตัวประกันถูกจับเอาไว้ บอยเขาก็เลยพยายามถามกับตัวประกันอยู่ว่าแฟ้มเอกสารมันหายไปไหน จนในท้ายที่สุดเขาก็ได้รู้ว่ามันถูกเก็บเอาไว้ในกองเหล็ก บอยก็เลยใช้ปืนกระแทกแม่กุญแจออก นั่นก็เลยทำให้เขาได้เอกสารของเมรามาจนได้ หลังจากที่ได้ของที่ต้องการ บอยก็ได้หิ้วร่างตัวประกันคนนั้นออกมาพร้อมกับเขาด้วย ซึ่งปรากฏว่าในจังหวะที่บอยออกมา มันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เอ็กแมนเขาวิ่งหนีระเบิดมาพอดี พอได้เห็นบอยเอ็กแมนก็เลยตะโกนบอกให้บอยหันหลังกลับไป เนื่องจากทางฝั่งเขามันก็มีทหารตัวแสบคอยดักเอาไว้อยู่ทว่าหลังจากที่หนีกันมาได้ไม่นานเอ็กแมนก็รู้สึกว่าเขาไปต่อไม่ไหวแล้ว พระเอกของเราที่รู้สึกผิดว่าทุกคนต้องมาตายเพราะการตัดสินใจของเขา ตัวเขาเองก็เลยบอกให้บอยรีบหนีไปซะ แต่ทางฝั่งบอยก็เถียงว่าที่ทุกคนต้องมาตายมันไม่ใช่เพราะเขา มันเป็นเพราะว่าคำสั่งของไอ้พวกเบื้องบนที่สูงของเอ็กแมนต่างหาก ซึ่งจากคำพูดของบอยเมื่อกี้มันก็เหมือนจะทำให้เอ็กแมนมีกำลังใจขึ้นมา ในท้ายที่สุดทั้งสามคนก็ได้จะพากันหนีขึ้นไปข้างบน แต่แล้วปรากฏว่าเอ็กแมนก็โคตรจะโชคร้าย เพราะว่าไอ้ทหารเวียดนามตัวแสบที่เล่นงานเขามาเมื่อกี้ ในตอนนี้มันก็พยายามจะเข้ามาฆ่าเขาอีกแล้ว ไม่หนำซ้ำโดยความที่เอ็กแมนเขาก็เหนื่อยแล้วก็เจ็บมามากในการต่อสู้รอบนี้พระเอกของเราก็เลยพลาดถูกแทงไปหลายแผล แต่ก็ยังดีที่เอคแมนเขาได้บอยเข้ามาช่วยเอาไว้ ซึ่งทางฝั่งบอยก็เป็นคนฝืนใจจัดการกับทหารเวียดนามคนนั้น และในท้ายที่สุดพอเวลามันครบ สอง ชั่วโมง ระเบิดที่คอมฟอร์ตเขาวางเอาไว้ตรงปากอุโมงค์มันก็เริ่มทำงานทว่าตัวของเอ็กแมนกับบอยที่รอดตายกันมาได้ พวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดขึ้นมายังปากอุโมงค์ได้ทันเวลา มิลเลอร์ที่เห็นเขาก็เลยช่วยป้อนน้ำให้กับทั้งคู่ก่อนจะพากลับมาที่ฐาน แต่ทว่าหลังจากที่เอกสารมาถึงตัวเมราแล้ว ในตอนที่เมราติดต่อไปบอกกับดามอน ปรากฏว่าดามอนกลับสั่งให้ทำลายเอกสารนั้นทันทีเลยทำให้ในตอนที่เอ็กแมนเขาเห็นเอกสารถูกเผาทิ้ง พระเอกของเราก็ไม่เข้าใจมากๆว่าดามอนทำแบบนั้นไปทำไม แล้วที่เพื่อนเขาต้องมาตายเพื่อเอาเอกสารนั้นกลับมามันจะมีความหมายอะไรกันล่ะ ชื่อของพวกเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องของภารกิจรอบนี้ มันจะไม่มีการถูกเก็บบันทึกเอาไว้เลยใช่ไหม ซึ่งทางฝั่งดามอนก็ตอบมาอย่างเย็นชา ว่าไอที่ผ่านมาทั้งหมดมันไม่ได้สำคัญอะไรทั้งนั้น ทุก ๆ อย่างจะไม่ได้ไปเขียนในหนังสือ แล้วก็พวกนายจะไม่ได้เหรียญกล้าหาญอะไรทั้งนั้นทว่ายังไงซะวีรกรรมของพวกนายมันจะถูกจารึกเอาไว้ในความทรงจำของพวกเราทุกคน พอพูดจบดามอนก็ตัดสายทิ้งไปทิ้งเหลือไว้แต่เพียงของพวกเอ็กแมนที่ต้องมานั่งอึ้งกับผลลัพธ์ของภารกิจครั้งนี้ เพราะว่าจากที่เพื่อนของเขาต้องมาเสียสละชีวิตไปตั้งหลายคน แต่ในตอนจบทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรทั้งนั้น และแล้วในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้มันก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Ambush ภารกิจฝ่าวงล้อมสงครามเวียดนาม ในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่ คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆซีรีส์สนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ